สวัสดีค่ะ ชื่อปัทมาChoowong นะคะ ชื่อเล่นชื่อปุ๋มนะคะ อยู่ Nexus กรุงเทพนะคะ ในกลุ่ม พี จี หนึ่ง นะคะ วันนี้ที่อยากนำเสนอใน Share the Chance Forward นะคะ ก็ปกติจะเป็นคนที่ทำงานกิจกรรมประกาศนะคะ คือประกาศตามชุมชน ตลาดหรือว่าตามทัณฑสถานนะคะ หรือว่าบ้านพักคนชราอะไรต่างๆ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะทำใบประกาศแจกนะคะ ไปแจกตาม วินมอเตอร์ไซค์ตลาดหรือว่าแม่บ้าน อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งทำอยู่แล้ว แต่ทีนี้ที่ผ่านมาก็จะทำแบบว่าใบประกาศนะคะ ใบประกาศอย่างนี้ แล้วก็อาจจะเป็นกระดาษทิชชู่นะคะ หรือว่า เป็นพวกสมุดบันทึกเล่มเล็กๆนะคะ แล้วต่อมาก็คิดว่า เอ้ย เราน่าจะสนับสนุนพี่น้องคริสเตียนด้วย ก็เลยเริ่มเป็นลักษณะของการซื้อสินค้าจากพี่น้องคริสเตียนยกตัวอย่าง เป็นเป็นคุกกี้อย่างเงี้ยที่พี่น้องคริสเตียนทำมาให้นะคะ ตอนนี้ก็เลยพอมีรายการ Share the Chance Forward ขึ้นมาเนี่ย ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราน่าจะลองส่งโปรเจกต์นี้เข้ามาดู เพราะว่าโครงการมันจะได้ใหญ่ขึ้น เพราะเมื่อก่อนเนี่ย ทำทีอาจจะแค่ ห้าสิบ ชุด ต่อเดือน หรือว่า สองสาม เดือนทำทีนึงนะคะ ทีนี้ถ้ามีโอกาสตรงนี้เข้ามานะคะ ก็จะได้ทำเพิ่มขึ้นนะคะ โดยที่จะทำแบบนี้นะคะ ซื้อตอนนี้ปัจจุบันซื้อของของ Rick Warren มานะคะ ชุดหนึ่งมี หนึ่งร้อยยี่สิบ ใบนะคะ เป็นเป็นชุดอย่างนี้ เป็นชุดอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะซื้อขนมคุกกี้เหมือนเดิม หรืออาจจะเป็นขนมอื่นๆนะคะ ขนมเปี๊ยะหรืออะไรที่สามารถเก็บได้นานอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำใส่ใบประกาศไปนะคะ หรือว่ามันมีน้องๆ อย่างเช่นที่เขาทำเทียนขายนะคะ หรือว่าเป็นพวกสบู่สมุนไพรอะไรก็ได้ที่เป็นพี่น้องคริสเตียนทำนะคะ ก็จะเอามาใส่กับใบประกาศนะคะ โดยที่คิดว่าเนี่ยก็เป็นการแชร์ the love forward แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าเรานำความรอดไปสู่พี่น้อง แล้วก็ยังเป็นการแชร์ the chance forward ด้วย เพราะว่าเราได้สนับสนุนธุรกิจของพี่น้องคริสเตียนด้วยกันนะคะ เดือนหนึ่งก็จะซื้อมาหนึ่งชุดหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใบนะคะ ก็จะใช้งบประมาณสักชุดละ ห้าสิบหกสิบ บาทค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใบนะคะ ต่อหนึ่งเดือนนะคะ หนึ่งปีเราจะได้ประกาศถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ คนเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็อาจจะต้องค่อยไปตามเก็บพี่น้องคือไปตามหนุนใจกันอีกทีหนึ่งอาจจะให้เป็นเบอร์โทรไปนะคะ แล้วก็จะติดโลโก้ Share the Love Forward ไปด้วยนะคะ ยังไงขอรบกวนคณะกรรมการพิจารณาด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ